สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้พัสดุมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าข้างในเป็นอะไรเนาะ ก็คือเขาให้ถ่ายวิดีโอตอนที่แกะพัสดุด้วยนะคะ เราจะมา unboxing ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คือรอนานมากสั่งไปตั้งแต่หลายวันอะจำไม่ได้ มันเป็นช่วงโปรโมชั่นด้วยนะคะ 3.3 เนาะ ก็เลยได้ลดราคาแล้วก็ต้องรอนิดนึง ก็ห่อมาอย่างดีอยู่นะ นี่เลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวหัวเว่ย FreeBuds SE 3 เนาะ คือรุ่นก่อนหน้านี้เราซื้อ SE 2 ไปแล้วมันใช้งานดีมากนะคะ ทุกคนก็เลยสั่งเป็นรุ่นที่ 3 มาลองดูเนาะ เห็นเขาบอกว่ามันมีแบบแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่ามีตรงไหนบ้างที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox แกะกล่องดูพร้อมๆกันนะคะ เขาก็มีซีลมาให้ด้วยนะ ต้องแกะระวังนิดนึงเนาะ คือแนะนำเลยนะ ใครอยากได้หูฟังที่แบบคุยโทรศัพท์ได้แล้วก็เสียงดีนะคะ ฟังเพลงดูหนัง ฟังคอนเสิร์ตแล้วเสียงดีๆ ก็แนะนำเป็นแบรนด์หัวเว่ยเลยนะ ไม่ต้องไปซื้อแบบพวก AirPods ที่เป็นของ Copy นะคะ พวกนั้นคือเวลาคุยโทรศัพท์แล้วไมค์มันจะไม่ได้ยิน แล้วก็มีหลาย ๆ แบรนด์ที่แบบเวลาเราคุยแล้วไมค์มันจะไม่ได้ยินเลยนะคะ ให้ซื้อเป็นของแบบนี้ดีกว่าเนาะ ตัวนี้ราคาไม่แพงอยู่ที่พันนิด ๆ แล้วยิ่งช่วงแบบ3 3.3 อะไรอย่างเงี้ย 4.4 แน่นอนว่ามันต้องลดราคาแน่ ตัวนี้ได้มาแค่แบบจำไม่ได้ว่ากี่บาท เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะ แล้วก็จะแปะลิงก์ให้ด้วยเนาะ แต่อยู่ที่ 500-600 เท่านั้นนะคะ จะขอแกะจากด้านท้ายนะคะ ก็จะมี warranty card นะคะของหัวเว่ย คือเล่มหนามาก เอาจริงๆก็ไม่ได้อ่านหรอกตรงนี้นะคะ คือแกะด้านหลังไง จริงๆเราต้องแกะด้านหน้านะคะ ก็จะได้กล่องออกมาประมาณนี้ กล่องก็ไม่ได้ว่าจะดูแบบดูดีเท่าไหร่เนาะ ก็จะเป็นแบบเบาๆนะคะ ทั่วไปนะ ก็โอเคนะคะ แต่ไม่มีสายชาร์จมาให้เลยเหรอ อันเก่าก็ไม่มีนะ ถ้าจำไม่ผิด แต่มันก็ชาร์จด้วย Type C ไง แล้วแบตเตอรี่อึดมาก สั่งมาเป็นสี เขาเรียกสีอะไรขอดูก่อนนะ เรียกสีไม่ถูก เอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกัน ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ เครื่องจริงก็จะประมาณนี้ วันนี้ไฟมืดหน่อยนะ พอดีว่าไม่ได้เปิดเยอะนะคะ อุ้ยแต่กล่องเนี้ยรู้สึกว่ามันจะมีความหนักแล้วก็ดูดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนนั้นอีกนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล่อง FreeBuds SE รุ่นที่ 2 นะคะ ขนาดรู้สึกว่าจะเท่ากันนะ แต่ตัวนี้จะหนักกว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะมีตัวหูฟังอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่าเนาะ แต่รู้สึกว่าจะพรีเมียมดูดีขึ้นอยู่นะคะนิดนึง แล้วผิวสัมผัสก็ดีมากๆ เป็นผิวหยาบ texture แบบโอเคเลย แต่ในใจเราคิดว่าเสียงคงไม่ต่างกันนะ คือตัวนี้ก็ดีมากๆแล้วนะคะ อันนี้คือตกหลายครั้งไม่เป็นไรเลยนะคะ ตกทั้งตัวหูฟังตัวเคสหูฟังเลยเนาะ สีใกล้ๆเป็นสีแบบ เฮ้ย ถ้าได้สีโทรศัพท์สีเนี้ย สวยมากเลยนะ iPhone ควรออกสีเนี้ยในรุ่น Pro Max สักปีเป็นสีใหม่ ปีหน้าก็ยังดี ชอบสีอ่ะ ไม่ชอบตรงฝานะ ชอบตรงเนี้ย แล้วก็ตัวหูฟังค่ะ มันเป็นเหมือนเทาก็ไม่เทาอ่ะ มันหรูจริงๆนะ มันพรีเมียมมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวหูฟังข้างใน รู้สึกว่าก้านจะสั้นลงนะคะก็ฟังก์ชันอื่นๆ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างนะ แต่เสียงยอมรับเลยว่าดี แล้วก็งงว่าแบตเตอรี่มันอึดอะไรขนาดนั้นอะตัวนี้จะเป็น Type C นะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม มีปุ่มมาให้ไม่แน่ใจว่าปุ่มอะไรนะ เดี๋ยวต้องศึกษาตรงนี้นะคะ เวลาเราเปลี่ยนเครื่องมันอาจจะต้องรีเซ็ตแล้วก็เชื่อมต่อใหม่นิดนึงเนาะ ถ้าใครแบบยังใช้งานไม่คล่องก็ให้หาดูตาม YouTube ได้นะคะ แถมหูฟังตัวนี้เนาะก็กันน้ำกันฝุ่นในระดับที่แบบมาตรฐานมากๆด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือชอบมากเนาะ แล้วก็ราคาคือดีอะแถมเสียงยังดีอีกนะ ไม่รู้ว่าจะ test เสียงให้ฟังยังไง แต่จะมาแกะกล่องแล้วก็ป้ายยาให้ดูว่ายังไงก็ไปซื้อนะคะ เพราะว่ามันเป็นหูฟังที่คุ้มค่าแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยเนาะ เมื่อเทียบกับเงินที่เราจ่ายไปไม่กี่ร้อยอะอย่าไปซื้อของที่เป็นของก๊อปเพื่อที่จะเหมือน AirPods อะไรอย่างนี้เลยอย่าดีกว่านะคะ ให้ซื้อของแบรนด์ที่แบบใช้งานคุ้มๆ ใช้งานดีๆ ดีกว่าเนาะ ไม่จำเป็นต้องไปเหมือนแบบทางฝั่งค่าย Apple ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มาก มีปุ่ม มีไฟแจ้งเตือนมาให้ มีพอร์ต Type C แล้วก็เคสทั้งกล่องเนี้ยคือผิวสัมผัสดีมากนะคะ เอาเป็นว่ามันเสียงดีเนาะ ยังไงก็มาแกะกล่องให้ดูเท่านี้นะคะ อย่าลืมซื้อนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้วยนะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ เครื่องที่เราได้เคย preview ไปก่อนหน้านี้เนาะ ก็จะเป็นเจ้าตัว 12 Pro Max นะคะ ในปี 2025 หลังจากที่เราใช้งานจริงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คือได้ลองใช้มาแบบสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็รีวิวให้สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะไปหาซื้อมือสองในรุ่นนี้มาลองใช้ดูนะคะว่าน้องยังไหวไหมนะคะ ยังแบบไปต่อได้อีกนานไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีข้อดีหรือว่าข้อเสียหรือข้อพิจารณาอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้ก็จะมีคำตอบให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 12 Pro Max นะคะ เราซื้อมาเป็นสี Pacific Blue เนาะ ซึ่งความจุที่เราซื้อมาก็จะอยู่ที่ 256 กิก ซึ่งเป็นความจุที่แบบแนะนำมาก แล้วมันก็เพียงพอจนแบบเหลือเฟือ หรือใครจะซื้อเหมือนเราก็ได้ อาจจะซื้อเป็น 128 กิก แล้วก็ซื้อ iCloud เหมือนเรานะคะ เราใช้ iCloud เดือนละ 99 บาท จะบอกว่าความจุ 200 กิก คือจุใจมาก สามารถที่จะแบบเก็บ memory ของเราอะได้หลากหลาย แล้วก็ได้เยอะมากๆ ทั้งรูปภาพและวิดีโอ แล้วเวลาเราแบบเปลี่ยนเครื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็ง่ายมากๆนะคะ เพราะทุกอย่างมันจะแบบจำอยู่ใน iCloud ของเรานะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจับถือแล้วก็ตัวดีไซน์นะคะ ก็คือจะบอกว่าดีไซน์ยังสวยมากๆ เห็นไหมว่าเครื่องน้องแบบใหญ่มากเลยนะ ตัวนี้จริงๆก็ ไม่ได้เล็กกว่า iPhone 16 Pro Max สักเท่าไหร่เนาะ เนื่องจากว่า 16 Pro Max เพิ่มหน้าจอมาอีกแค่นิดนึงเท่านั้นเองนะคะทำให้การจับถือมันก็ยังดูโปร มีความ Pro Max แล้วก็มีความพรีเมียมอยู่นะคะ แล้วก็สีที่ให้มาในรุ่นนี้ก็สวยทุกสีเลย ไม่ว่าจะเป็นสี Silver สีทอง สีกราไฟต์นะคะ หรือว่าสีประจำปีนั่นคือสี Pacific Blue เนาะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นดีไซน์ขอบเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะคะ ตัวเลนส์กล้องก็ไม่ได้เล็กจิ๋วเหมือนตัว 11 Pro Max ทำให้ถือแล้วมันดูหรูหราหมาเห่าพรีเมียมอยู่นะคะ จะเห็นได้เลยว่าสี Pacific Blue ก็เป็นอีกปีที่แบบทำสีได้สวยมากๆเนาะ แล้วอีกอย่างเรื่องของเคสฟิล์ม accessory คือหาซื้อได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าไปซื้อหน้าร้านนะคะ ตัวนี้ก็ยังหาได้ง่ายๆ สบายๆอยู่เนาะ อีกอย่างนะคะดีไซน์ของน้องเขาคือบางมากนะคะ รุ่นนี้รู้สึกว่าจะบางกว่า 13 Pro Max 14 Pro Max อีกนะ เวลาเราจับแบบไม่ใส่เคสคือมันเข้ามือมากๆ แล้วขนาดใหญ่อะถือแล้วมันดูแบบมีความ professional ถือแล้วดูมีความแบบเป็นนางพญาเนาะ ใครที่แบบมีงบน้อยๆอยากลองใช้โทรศัพท์มือถือจอใหญ่ แล้วก็อยากลองเป็นรุ่นแบบสุดของปีนั้นๆ ก็ให้ซื้อเป็นพวก Pro Max มือ 2 แบบนี้นะคะ มันจะได้ขนาดจอที่ใหญ่แล้วก็ดีไซน์ที่พรีเมียมนะคะ ทั้งในเรื่องของวัสดุแล้วก็ความแข็งแรงนะคะ ต่อมามาพูดในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโซเชียล Facebook ถ่ายฟีดนะคะ ถ่ายสตอรี่ IG ถ่าย TikTok ตัวนี้คือแบบทำได้สบายมาก ยิ่งในเรื่องของการถ่ายสตอรี่คือไม่มีแบรนด์ไหนที่สู้ iPhone ได้แล้วนะคะ ก็คือถ่ายสตอรี่ได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะทำคลิป Reel นะคะ ถ่ายคลิปลง TikTok ถ่าย YouTube อะไรต่างๆนะคะ ก็ทำได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าตัวนี้น้องเขาจะให้หน้าจอมาแค่ 60 เฮิร์ตซ์ก็ตาม แต่มันก็แบบมันไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแตกต่างจาก 120 เฮิร์ตซ์เท่าไหร่เนาะ เนื่องจากว่าเวลาเราใช้งานทั่วไปเราก็ถ่ายฟีดอะไรเงี้ย ดู Facebook ดูคลิป Reel ต่างๆ มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบลื่นๆนะคะ เนื่องจากว่าระบบประมวลผลของเขามันลื่น อีกอย่างหน้าจอที่ให้มาก็ใหญ่ด้วยเนาะทำให้เราสามารถที่จะดูหนังหรือว่าฟังเพลงดู Netflix ใหญ่เต็มตาสะใจนะคะ แล้วก็สีสันหน้าจอแน่นอนว่าถ้าเป็นฝั่ง iPhone คือทำออกมาได้ดีมากๆ การใช้งานทั่วไปก็เลยสบายๆหายห่วงเลยนะคะ ต่อมามาพูดในเรื่องของกล้องถ่ายภาพก็คือกล้องถ่ายภาพนะคะ เป็น skin tone ที่แบบเป็นอีกรุ่นที่ skin tone ไว้ใจได้ แต่เรื่องคุณภาพนะคะก็ไม่ได้ดีเหมือนรุ่นใหม่ๆเท่าไหร่ แต่มันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเมื่อเทียบกับโทรศัพท์ Android ในเรทราคาเดียวกันนะตัวนี้ถือว่าทำได้สุดแล้วก็ไว้ใจได้กว่านะคะ ถ้าเราจะถือไปแบบถ่ายจริงๆ จังๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิดีโอที่สามารถถ่าย 4K 60 เฟรมได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะคะ แถมยังมีกล้องมาให้ 3 ระยะด้วยกันนะคะ ถ้าซื้อรุ่นธรรมดาเราจะไม่ได้เลนส์ซูมที่เป็น Optical Zoom แบบนี้เนาะ มีเลนส์ซูมมาให้ถึง 2.5 เท่า แล้วก็มี ultra wide มีเลนส์ปกติมาให้ใช้นะคะ ถือว่าครบครันมากในเรทราคานี้ได้กล้องซูมมาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็คุณภาพวิดีโอที่แบบไว้ใจได้เนาะ สามารถที่จะถ่ายได้ตั้งแต่ระดับสตอรี่ถึงรูปภาพหรือวิดีโอที่จริง ๆ จังๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่ากล้องซูมของเขาคุณภาพจะไม่ได้ดีเท่ากับรุ่นใหม่ๆ ยังไงมันก็ ดีกว่าไม่มีมาให้ใช้เนาะตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยค่ะ ต่อมามาพูดในเรื่องของการรับ 5G แล้วก็แบตเตอรี่นะคะว่าใช้งานอยู่ได้ทั้งวันไหม จริงๆ แบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะอึดเนาะแล้วก็ถึงแม้ว่าสุขภาพแบตจะลดไปเยอะแล้ว แต่มันก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้เกือบเกือบครบวันเลย แต่เราต้องใช้ในที่ที่แบบมี Wi-Fi หน่อยเนาะถ้าเราใช้งาน 5G ก็ค่อนข้างที่จะแบตไหลนิดนึงนะ แต่โดยรวมก็คือมันไม่ได้ไหลขนาดนั้นเนาะมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่อึดอยู่ในเกณฑ์ที่ประทับใจไม่ได้แบบจะต้องแบบหาสายชาร์จตลอดเวลาอาจจะเพิ่มการชาร์จ 1-2 ครั้งต่อวันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราใช้งานได้แบบไม่ติดขัดอะไรมากมายเนาะเรื่องของลำโพง เรื่องของการสแกนหน้าผ่านแมสตัวนี้ก็ทำได้ดีนะคะ เรื่องของลำโพงก็เป็นลำโพงคู่เนาะดูหนังฟังเพลงก็ฟินๆ เรื่องของความปลอดภัยเรื่องการสแกนหน้าผ่านแมสตัวนี้ก็รองรับแล้วนะคะทำให้มีความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะการสแกนจ่ายเงินนะคะ การรองรับแอปต่างๆ แน่นอนว่าเสถียรมากๆนะคะ สแกนจ่ายเงินเนี่ย QR code อยู่ไกลๆ คือสแกนแป๊บเดียวก็ติดแล้วนะคะทำให้ iPhone เป็นแบรนด์ที่แบบว่าแม้จะออกมาหลายปีแล้วมันก็ยังน่าใช้นะคะ ใครที่แบบมีงบจำกัดและอยากลองใช้โทรศัพท์ที่แบบคุณสมบัติดีๆนะคะ ดีไซน์แบบ professional เนาะ ดีไซน์สวย มีความพรีเมียมแบบนี้ก็ลองไปซื้อมาใช้ดูเนาะ ถ้าใครที่แบบยังใช้อยู่ตั้งแต่เปิดตัวมาเลยก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยได้นะคะ เรื่องอื่นๆก็แทบไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ถ้าถามว่า iPhone 12 Pro Max ยังน่าใช้ไหมในปี 2025 เราตอบได้เลยว่าน่าใช้เนื่องจาก rate ราคาของมันอะมันสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างอยู่ อย่างเช่น iPhone 16e ที่เปิดตัวออกมาตั้ง 22,900 อย่างเงี้ย ก็ไม่มีเลนส์ซูม ไม่มี MagSafe มาให้อ้อลืมพูดไปตัวนี้มี MagSafe มาให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะแบบแปะติดกับแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ได้ง่ายดายนะคะ ส่วน iPhone 16e เนาะเขาจะไม่มี MagSafe มาให้ทำให้เราต้องไปซื้อเคสที่มี MagSafe แบบนี้มา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าของปลอมของเทียบอะไรมันจะดีไหมนะคะ ตัวนี้ก็จะมีมาให้เลยแล้วเป็นรุ่นแรกด้วยนะ ที่ให้ MagSafe มานะคะ ตัวนี้ก็ดีมากๆ รองรับ Accessory รองรับการชาร์จไร้สายแบบหลากหลายมากๆนะคะ ยิ่งพอเราอัปเดต iOS นะคะ เราก็สามารถที่จะแบบปรับแต่งอะไรต่างๆ ได้หลากหลายเหมือนรุ่นใหม่ๆ เลยไม่ว่าจะเป็นแบบการซ่อนแอปการปรับแต่ง wallpaper นะคะ ที่มีความหลากหลายมากขึ้น การยืดหยุ่นในการใช้งานก็มีมากมาย ซึ่งมันอยู่ในความจำเป็นที่เราได้ใช้งานจริงๆเนาะ ถ้าเราซื้อรุ่นที่แพงๆมารุ่นใหม่ล่าสุด ความจำเป็นหลาย ๆ อย่างในตรงนั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้อย่างเช่น Camera Control Action Button อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเราเราก็มองว่าไม่ได้จำเป็นนะ ถ้าเรามีงบเท่านี้ก็คือ เราลองมาซื้อรุ่นนี้ดูก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือรีวิวจากการใช้งานในปี 2025 เนาะ ต่อมามาพูดในเรื่องของข้อเสียหรือข้อพิจารณาเล็ก ๆ น้อยๆกันบ้างนะคะ ข้อแรกก็จะเป็นในเรื่องของ การรับ 5G นะคะ เรามองว่ามันเป็นโมเด็ม 5G ที่แบบเก่ามากๆทำให้มันกินแบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่ไหลมากนะคะ ถ้าเราไม่ได้อยู่ออฟฟิศหรือเราไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะคะ แบตเตอรี่จะแบบลดฮวบลงเยอะมากๆนะคะ เรื่องที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของความร้อนบ้าง ถ้าเราใช้งานกลางแจ้งนะคะ แล้วก็แสงหน้าจอที่แบบเริ่มน้อยแล้วนะคะ เมื่อเทียบกับรุ่นใหม่ๆ คือใช้งานกลางแจ้งเนี่ยต้องเปิดแสงสุดทำให้เครื่องร้อนไม่พอยังแบบแทบจะมองหน้าจอไม่เห็นในบางสถานการณ์นะ แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ เรื่องต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของกล้องถ่ายรูปที่แบบถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่มันก็มีบางจังหวะที่เรารู้สึกว่ามันเริ่มหน่วงเริ่มช้าอย่างเช่นเราอยากกดเลนส์ซูมแล้วถ่ายให้สวยๆเลยนี่มันยากนะคะ เราต้องแบบช้านิดนึงหรือเรารอจังหวะให้มันโฟกัสแล้วเราค่อยกดอะไรเงี้ยมันถึงจะออกมาดีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อเสียหรือข้อพิจารณาเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็ลองชั่งใจดูนะเรื่องอื่นๆ ใช้งานทั่วไปใช้งานแบบไม่เร่งรีบ แทบจะไม่มีอะไรแบบเป็นข้อเสียเลยนะในรุ่นนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ลื่นๆ ใช้งานได้ดีมากในปีนี้นะคะ ถ้ายังไงใครมาฟังคลิปนี้แล้ว มีอะไรจะแลกเปลี่ยนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดเคสสวยๆ แล้วก็accessory ให้เนาะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะทุกคนเราจะมาเล่าประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ